ใช่ครับพี่แท็กซี่ผมคนที่ใส่เสื้อดำอะครับ
มีเงินด้วย เรามาแบ่งเงินกันไหม งั้น ฉันเอาเงินเธอเอาบัตรเครดิตไป
เจอสักที เฮ้ยเงินหายไปไหนหมดวะ
อย่าไปกับพวกเขา มันอันตราย
ฉันพร้อมแล้ว
ใช่ครับพี่แท็กซี่ผมคนที่ใส่เสื้อดำอะครับ
เธอดูสิมีเงินด้วย เรามาแบ่งเงินกันไหม
ไม่อ่ะฉันไม่เอา
มีบัตรเครดิตด้วยนะงั้น ฉันเอาเงินเธอเอาบัตรเครดิตไป
ไม่อ่ะคุณรีบไปไกลๆฉันเถอะ ฮัลโหลพี่คะถึงไหนแล้ว อ๋อค่ะค่ะค่ะ
คุณครับ พอจะเห็นกระเป๋าเงินหล่นอยู่แถวนี้บ้างไหมครับ
ไม่เห็นนะ
เฮ้ยนั่นไง เจอสักที เฮ้ยเงินหายไปไหนหมดวะ นี่พวกคุณสองคนเอาเงินในกระเป๋าตังค์ผมไปใช่ไหม แถวเนี้ยไม่มีใครอยู่เลย ต้องมีใครสักคนอะเอาเงินในนี้ไปแน่ๆหรือไม่ ก็พวกคุณสองคน
ฉันไม่เห็นกระเป๋าตังค์ของคุณจริงๆนะ
ไม่ใช่ฉันนะฉันไม่ได้เอาไป
เห็นไหม บัตรประชาชนผมก็หายไป แล้วเนี่ยก็อีกหนึ่งชั่วโมงก็ถึงไฟล์บินของผมแล้ว ถ้าพวกคุณสองคนไม่ได้เอาไปจริงๆอ่ะ ช่วยไปเป็นพยานที่สอนอให้หน่อยได้ไหมครับ
ก็ได้ฉันไป
เอาคุณ ไปสิ
ถ้าเธอไม่ไปอ่ะจะพิสูจน์ได้ไงว่าเธอเป็นผู้บริสุทธิ์หรืออยากให้คนอื่นสงสัยว่าเธอเป็นขโมย
ฉันไปก็ได้
ไป
อย่าไปกับพวกเขา มันอันตราย
แล้วคุณเป็นใคร
คุณจะพาผู้หญิงไปไหน
ก็ผมสงสัยว่าเธอสองคนน่ะจะขโมยกระเป๋าตังค์ผมไปผมก็เลยจะรีบไปแจ้งความ
เมื่อกี้ผมได้ยินคุณพูดว่า บัตรประชาชนคุณหาย แล้วก็คุณต้องรีบไปขึ้นเครื่องด้วยใช่ไหม
ใช่
สนามบินอ่ะ ก็มีสถานีตำรวจอยู่ คุณไปแจ้งความคนเดียวก็ได้ แล้วคุณอ่ะต้องรีบไปทำบัตรประชาชน คุณไม่กลัวว่าจะตกไฟเหรอ
ยุ่งไม่เข้าเรื่องจริงๆเลยนะมึงอ่ะ
มันไม่จำเป็นต้องพาพวกเขาไป นอกจากคุณจะพาพวกเขาไปทำอะไรที่มันไม่ดี หน้าร้านตรงเนี้ย ก็มีกล้องวงจรปิดอยู่ แค่เราไปเช็คดูก็รู้ว่าใครเป็นขโมย และใครเป็นคนสั่งการ
คนสั่งการบ้าอะไรนี่คุณอะกำลังกล่าวหาฉันอยู่
แล้วคุณจะร้อนตัวไปทำไม หรือว่า คุณจะเป็นคนสั่งการ คุณผู้หญิง คุณรู้จักพวกเขาสองคนเหรอ
ไม่ค่ะ ฉันไม่ได้รู้จักพวกเขาเลย ฉันออกมาจากร้านอาหารก็เห็นผู้หญิงคนนี้ยืนอยู่ อ๋อ แต่ฉันน่ะได้ยินว่าเขาคุยโทรศัพท์ แล้วเขาพูดว่าพร้อมแล้วกับ อะไรสักอย่างเนี่ยแหละ ฉันฟังไม่ค่อยชัดอะค่ะ
นี่เธอกำลังใส่ร้ายฉันอยู่นะที่ตอนนั้นฉันพูดว่าพร้อมแล้วอ่ะคือหมายถึงยืนรอตรงนี้แล้วต่างหาก
คุณผู้หญิง คุณแน่ใจเหรอว่าสิ่งที่คุณพูดอ่ะ คือความจริง
ท็อปวันนี้ตามแผนเดิมเลยนะแต่ครั้งนี้ห้ามพลาดเด็ดขาด
ครับ
ถ้าฉันโทรไปบอกว่าพร้อมแล้วอ่ะนายก็เริ่มได้เลย
ได้ครับพี่
ผมว่าคุณสองคนอ่ะ ต้องไปให้ปากคำที่สอนอแล้วล่ะ
อะไรนะ นี่ฉันโดนพวกมันหลอกเหรอ หน้าตาก็ดี แต่งตัวก็ดี ไม่น่าเป็นคนแบบนี้เลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กล่าวหากันแบบนี้เดี๋ยวกูก็ฟ้องหรอก
ใช่ ฉันจะฟ้องเหมือนกัน ฉันเป็นคนดีทำอาชีพสุจริตจะมาเป็นหัวขโมยได้ไง
เออใครจะไปโรงพักก็ไปแต่กูไม่ไปเว้ย
ฉันก็ไม่ไปเหมือนกัน
เฮ้ย พวกมึงสองคนเป็นใครวะ
เออนั่นน่ะสิ
ไม่ต้องสนใจว่าพวกเขาสองคนเป็นใครหรอก ผมว่าคุณสองคนอ่ะ สนใจเรื่องตัวเองดีกว่า นี่ไง หลักฐานสำคัญ ที่จะมัดตัวคุณสองคน ผมว่าคุณสองคนอ่ะ ต้องไปให้ปากคำที่โรงพักแล้วล่ะ ครั้งนี้ไม่รอดแน่นอน เอามันสองตัวไป
ปล่อย
ส่วนคุณ เป็นผู้หญิงตัวคนเดียวอ่ะ ทำไมถึงกล้าไปขึ้นรถคนอื่นแบบนี้
อืมคือฉันลืมนึกข้อนี้ไปเลยอะค่ะ พวกมันพูดหว่านล้อมให้ฉันตกใจกลัว ฉันก็เลยเผลอไปกับมันนะคะ
คราวหน้าคราวหลังอ่ะคุณก็ต้องระวังตัวให้มากกว่านี้เพราะพวกมิจฉาชีพอ่ะมักจะมีเล่ห์เหลี่ยม เราจะทำอะไรต้องมีสติรู้ไหม งั้นผมรบกวนคุณอ่ะช่วยไปเป็นพยานให้ผมหน่อยได้ไหม เพราะมีลูกค้ามาแจ้งผมหลายคนแล้วว่ามีมิจฉาชีพอ่ะอยู่หน้าร้านผมครั้งเนี้ยพวกมันจะได้ไม่รอด
เรื่องนั้นไม่มีปัญหาเลยค่ะ แล้วอีกอย่างฉันก็อยากมีส่วนช่วยเหลือสังคมเหมือนกัน
ขอบคุณมากนะครับงั้นเราไปกันดีกว่า
ได้ค่ะ
ถ้าชอบคลิปของเรา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ